สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมผมนะครับผมม่อนสุปกรณ์ก็ในช่องม่อนคลาสสิกเช่นเดิมนะครับก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คนที่เข้ามากดติดตามรับชมช่องของผมนะครับช่องน้อยๆนะครับช่องโชว์พระหลักร้อยแล้วก็ชัวช่องพาเที่ยววัดใกล้บ้านนะครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดตรงกดติดตามนะครับ <laughs> เป็นเพื่อนสมาชิกให้ผมด้วยนะครับอ่าวันนี้สิ่งที่ผมจะนำมาเล่านะครับตรงด้านหน้านี้นะครับกระผมก็ไม่มีเจตนาที่จะเล่าเกินจริงไปแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะแต่งแต้มตำนานใหม่แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หลวงปู่ไม่มีเจตนานะครับกระผมก็จะขอโอกาสนะครับขอโอกาสเล่าปาฏิหาริย์ที่เป็นตำนานที่ลือเรื่องอีกตำนานหนึ่งของจังหวัดยโสธรนะครับก็คือท่านผู้นี้นะครับตำนานของหลวงตาพวงสุขินทริโยคือตำนานเดินข้ามแม่น้ำชีนะครับอ่าก็ก็ผมก็ขอโอกาสในการเล่าเพื่อที่จะเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะหลวงตานะครับแต่หลวงตาพวงก็ดังอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะมาเล่าให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับโอเคนะครับ สิ่งที่ผมจะขออ้างอิงก็คือหนังสืออาสุขินทริสุขินทริยบูชานะครับเป็นหนังสือที่สร้างขึ้นมาครบรอบ ครบรอบในวาระหลวงตาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับพระเดชพระคุณพระเทพสังวรยานหรือหลวงตาพวงสุขินทริโยนะครับวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นะครับผู้ที่รวบรวมเล่มนี้คือขออนุญาตเอ่ยนามตามหนังสือนะครับก็คือดาบตำรวจดำรงรู้ล่วง พร้อมด้วยคณะศิษย์เข้ากราบนมัสการขออนุญาตจัดพิมพ์เพื่อเป็น สุขินทริยบูชาแสดงมุทิตาจิตต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่เพื่อเป็นธรรมทานนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับออกพิมพ์ครั้งที่หนึ่งจำนวน หนึ่งหมื่น เล่มนะครับขออ้างอิงเอาเล่มนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้เมคเอานะครับผมจะขอเอ่ยตามตามเล่มนี้นะครับผมก็มีข้อมูลจริงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวก่อนว่าจะมีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งที่เป็นอปตะวาจาเลยของหลวงพ่อคูณที่ท่านได้เคยกล่าวถึงนะครับซึ่ง คนที่สัมภาษณ์เล่มนี้แหละนะครับคนที่คนที่เคยทำหนังสือเล่มนี้ได้ไปสัมภาษณ์หลวงตาพวงไว้ผมจะขออนุญาตอ่านเพื่อเกริ่นก่อนนะครับเป็นการไหว้ครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณเนี่ยก็ขจรกระจายไปไกลมากมายนะครับรวมถึงชาวจังหวัดยโสธรก็ได้เคยเข้าไปกราบหลวงพ่อคูณนะครับแต่ว่าท่านก็เคยถามว่า พากันไปกราบกันเนี่ยแต่ทุกๆครั้งที่ชาวจังหวัดยโสธรไปกราบหลวงพ่อคูณนั้นหากท่านทราบว่าเป็นชาวยโสธรท่านท่านก็จะ ไม่ยอมให้วัตถุมงคลว่าอย่างนั้นเลยนะครับหนังสือเขียนว่าท่านจะไม่ยอมให้วัตถุมงคลแล้วก็บอกให้กลับไปเอาที่ยโสธรและท่านก็จะมาพูดว่าที่ยโสธรมีคนเก่งกว่ากูอีกผมงอกงอกขาวๆอ่าอยู่ริมแม่น้ำชีนั่นแหละนะครับนี่คือคำที่หลวงพ่อคูณปาริสุทโธท่านได้กล่าวนะครับเมื่อสัมภาษณ์ถึงหลวงตาพวงเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านก็เล่าให้ฟังว่าอันนี้คือหลวงตากล่าวนะครับว่าก็เคยได้ยินเรื่องนี้จากญาติโยมหลายหลายสิบคนที่นำมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าชาวจังหวัดยโสธรไปกราบหลวงพ่อคูณ ท่านมักจะไล่กลับมาหาหลวงตาเสมอนะครับและหลวงตาก็บอกว่าหลวงตาเองก็ไม่เคยคุยกับหลวงพ่อคูณเลยแม้แต่สักครั้งเดียวนะครับไม่เคยคุยกับหลวงพ่อคูณเลยแต่หลวงตาพวงเคยไปวัดบ้านไร่สองครั้งฟังดีๆนะครับเคยไปสองครั้งแต่ไม่เคยมีโอกาสได้คุยกับหลวงพ่อเลยเนื่องจากญาติโยมจำนวนมากนะครับไม่สามารถที่จะพูดคุยได้หลวงพ่อหลวงพ่อคูณคงจะทราบ จากประวัติที่มีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเนี่ย ของหลวงพ่อคูณเนี่ยเล่าให้หลวงพ่อคูณฟังเองละมั้งประมาณนั้นนะครับนี่คือหลวงหลวงตาพวงท่านได้กล่าวนะครับนะก็คือประมาณว่าหลวงตาพวงท่านก็คงคิดว่ามีศิษย์ของหลวงพ่อคูณนั่นแหละเล่าชีวประวัติของหลวงตาให้หลวงปู่คูณฟังนะครับหลวงพ่อคูณท่านก็เลยเอ่ยว่าอ่าเก่งกว่ากูอีกนะครับอันนี้คือคำพูดของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วเรามาเริ่มเรามาเริ่มประวัติครับพี่ๆเรามาเริ่มตำนานที่บอกว่าอ่าหลวงตาเนี่ยเดินข้ามแม่น้ำชีนะครับ ผมขออนุญาตอ่านตามเรื่องนี้เลยนะครับมีเรื่องเล่าขานกันมาว่านะครับชาวชาวบ้านนะครับลุ่มแม่น้ำชีอันเป็นที่ตั้งของวัดศรีธรรมารามซึ่งหลวงตาได้เคยจำพรรษาอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดศรีธรรมารามเป็นหมู่บ้านในเขตอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ชาวบ้านเล่ากันว่ามีคนออกไปเก็บกับดักหนูที่ดักไว้ในช่วงเช้ามืด เห็นหลวงตาพวงเดินออกไปบิณฑบาตเดินบนแม่น้ำชีนะครับย้ำนะครับเดินบนแม่น้ำชีจากวัดศรีธรรมารามข้ามไปฝั่งอำเภอพนมไพรนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามตามหนังสือนะครับชื่ออ่าคุณสมจันทร์โพสีบ้านเลขที่หกสิบห้าบ้านกุดกุงวงเล็บว่าคุ้มหนองแสงตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรท่านได้เล่าให้ฟังเป็นภาษาอีสานว่านะครับผมขอพูดเลยครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า เช้ามือนั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปดักหนูแหมว่าเสร็จนะครับอ่าไปดักหนูแล้วได้เห็นหลวงตาเพิ่นย่างขามแม่น้ำซีแหมคอยนี่ละเป็นผู้เห็นอ่าคอยเห็นเพิ่นเองเลยนะครับอันนี้คัดลอกจากหนังสือโลกทิพย์นะครับเดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยให้ฟังนะครับ ก็คือคุณสมจันทร์โพสีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าท่านได้เห็นเหตุการณ์นี้เมื่อประมาณราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ในช่วงเช้าของวันนั้นได้ไปเก็บกับดักที่ดักหนูไว้นะครับแล้วได้เห็นหลวงตาพวงเดินข้ามแม่น้ำชีไปเขานี่แหละเป็นคนเห็นและขอยืนยันอ่านี่คือแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แต่เมื่อผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับถามหลวงตาเกี่ยวกับเรื่องเดินข้ามแม่น้ำชีอ่าหลวงตาก็ตอบว่า เป็นเรื่องของเขาเขาเห็นปรากฏในสายตาหลวงตาไม่ค้านไม่ได้ปฏิเสธเขาคงเห็นด้วยสายตาของเขาเขาจะเล่าจะลืออย่างไรหลวงตาไม่ได้พูดหลวงตาไม่ได้โอ้อวดอะไรนะครับท่านก็กล่าวอย่างนั้น แล้วหลวงตาก็เปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นนะครับคือท่านก็เล่าเล่าว่าในฝั่งของอำเภอพนมไพรก็มีจิตศรัทธากับท่านมากแล้วก็มักจะมาทำบุญที่วัดเสมอถึงแม้ว่าท่านจะย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัด วัด ที่อำเภอป่าติ้วนะครับ วัดใหม่พัฒนานิคมนะครับ ชื่อชื่อวัดอ๋อขออภัยครับ วัดป่าพัฒนานิคมที่ท่านสร้างขึ้นมาใหม่ เขาก็ยังรวมตัวกันไปทำบุญกับท่านเสมอนะครับ อันนี้คือท่านกล่าวว่าคนอำเภอพนมไพรเนี่ยก็มีจิตศรัทธาต่อท่านนะครับ อันนี้ก็คือผมคัดลอกนะครับ มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับพี่ๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณ นี่คือตำนานนะครับตำนานที่กล่าวว่าหลวงตาท่านได้เดินข้ามแม่น้ำชีนะครับ อันนี้คือตำนานที่โด่งดังมากเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับ การเดินข้ามแม่น้ำชี โอเคนะครับพี่ๆส่วนวัตถุมงคลตรงนี้ด้านหน้าของผมนะครับ ที่ผมจะนำมาวันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคลของหลวงตาพวงอ่าด้านหน้านี้จะเขียนว่าพระราชธรรมสุธีนั่นเป็นสมณศักดิ์ของท่านก่อนที่ท่านจะได้ขึ้นเป็นพระเทพสังวรยานนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พระรุ่นนี้มีชื่อว่าพระสมเด็จพลังพัฒนานะครับ ถ้าผมจำพศผิดผมขออภัยนะครับ ออกราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็เป็นพระที่สวยงาม เป็นเขาจะเรียกว่าเป็นพระผงนั่งตั่งของหลวงปู่นะครับอ่าเป็นนั่งตั่งนะครับ ก็ เหรียญรุ่นอ่าพระรุ่นนี้เนี่ยมีปาฏิหาริย์ก็คือว่า มีเพื่อนผมเล่าให้ฟังนะครับว่า โรงเรียนยโสธรพิทยาคมนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนะครับ ก็มีเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเกิดขึ้น แล้วได้นิมนต์หลวงตาพวงเนี่ยมาพรมน้ำมนต์รอบวัดเลยนะครับรอบเอ้ยไม่ใช่รอบโรงเรียนเลยนะครับ ขออภัยนะครับ รอบโรงเรียนและท่านได้นำพระรุ่นนี้แหละนะครับ มาแจกเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรของโรงเรียนนะครับ ก็เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในโรงเรียนพิทยาคมตอนนั้นนะครับ อันนี้มีคนเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับ ก็รุ่นนี้ก็มีคนใช้กันแล้วก็เกิดประสบการณ์มากมายนะครับ พี่ๆ เป็นพระที่สวยงามนะครับ บางคนไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าผมเก็บพร้อมซองเดิมนะครับรุ่นพลังพัฒนาพระราชธรรมสุธีนะครับ อันนี้ถ้าผมจำพศผิดเนี่ยผมขออภัยนะครับเพราะว่า ซองไม่ได้เอ่ยไว้แต่มีคนเล่าให้ฟังนะครับ ว่าท่านมาแจกในพศนั้นนะครับ ส่วนใครมีประวัติหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแชร์กันได้นะครับ ผมก็เป็นสื่อกลางเนาะนะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือสร้างตำนานใหม่นะครับ เพราะว่าหลวงตาท่านก็ดังอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็เอ่ยตามหนังสือที่ท่านได้เขียนและได้บันทึกไว้นะครับ มือผมก็สั่นเหมือนเดิมนะครับพี่ๆเนื้อพระนี่สวยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ มาให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับ สีหน้าของตามหลวงตานิเมตตามากนะครับ ใครได้เคยไปกราบนะครับ เอานะครับพี่ๆวันนี้ผมก็นำมาให้ชมแบบง่ายๆแบบสบายๆนะครับ สไตล์อ่าที่ผมทำช่องเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> นะครับนี่นะครับเป็นพระอ่านั่งตังของหลวงตาพวงนะครับ ส่วนประวัติและ อภินิหารผมก็คัดลอกจากหนังสือของท่านนะครับ พี่ๆก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ หากใครชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิก สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ